อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเรื่องเสียเงินย่างไวเนาะ ซิตี้กอดเราจะมาซื้อเนื้อ เอาขวัญลงมาดิลูก เนื้อ พุ่นน่ะ ภารกิจหลายหลายคันได้ถ่ายรูปแล้วซั่วสิได้โพสต์กูละเมื่อย ไปเอาย่างก่อน
เหมือนเรากินข้าวกัน
พินเดี๋ยวกูจะมึงจะให้กูสั่งอัน นั่นให้มึงไหม กูจะให้อีต้นส่งมาให้ แล้วส่งไปไว้บ้านอีบีแล้วอีบีหอบมา ทำสีผมให้มันเป็นสีอัน ให้เขาส่งสีกัดสีอะไรมาจากเมืองไทยให้
ย้อมให้หนูนี่สี
มันบ่ติด เดี๋ยวกูจะให้อีต้น มึงจะเอาบ่จ่ายแต่ค่ายากับค่าส่งเขานั่น แล้วอีบีหอบมาให้กูสิให้เขาจัดให้
ตอนนี้ หนูมีเงินแค่นั้นเอง
ป่าว่าได้จ่ายเขาสิกินเนื้อย่างยังบ่ได้จ่ายเขาอีกอยู่ ไป อัน บักนาวบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ดอกเนาะ บักนาวบ่ได้ใส่
ใช่วันนี้แค่สามลูก มันมีมันเหลืออยู่
เอาหยังเพิ่มมาเนี่ย อันนั้นได้ขึ้นฉ่ายเด้ใส่บ่ ขึ้นฉ่ายมันต้องใส่น้ำซุปน้ำนี่ยังสิหอมมึง ต้นหอมสองอันสองมัด25มึงเอาไหม เอารสเดี๋ยวออกกัน เซเลอรี่ก็เอารสนั่น เอาตัวที่มันมีใบจังซี่ให้ได้กินน้ำเนี่ยเด้อ
มีเป้าอ่ะมันก็มีแค่นั้นหรอก
เอออันนี้ส่งสีงามกว่าโมอยู่ดอกอะ เอาไปใส่น้ำซุปพุ่นเด้ทั้งเทิงงามๆพุ่นคุณ เห็ดบ่ต้องเพราะว่าเห็ดเดี๋ยวเอามาเพราะว่าซื้อเห็ดมาแต่ร้านน้องแอมหมู่บ้านนี่ เดี๋ยวค่อยออกกันเท่าไหร่เดี๋ยวหารสี่สิพรุ่งโอ้ไม่ได้ชวนไอ้บีพรุ่งนี้มันทำงานหรือเปล่า ไอ้นั่นนะกะละไอ้กะหล่ำกระดาษไอ้ กะหล่ำผักกาดขาวพอไหม
แบบกาดขาวหนูซื้อไปแล้วหัวนึง
เอาไปเพิ่มอีกหัวหนึ่งโลดเหลือก็เอาไปกินที่บ้าน
ยังไม่ได้อุ้ยไม่เอาอ่ะ
มันงามบ่หรือสิเอากะหล่ำนั่นน่ะกะหล่ำอันนี้น่ะนี่นี่กะหล่ำมันเกิดไหมนี่ไหม อ่อนอยู่ กะหล่ำไหมน่ะ25นึง บ่เอาได้อันนี้มันแข็งพี่น้องมันต่างกันได้เบิ่งเด้ออันนี้แข็งเวลาต้มแล้วว่ามันกินกระดาษ เอาจักหัวเออเอาหัวหนึงซะนั่นแหละมึงจับเมื่อกี้น่ะ พอกูเน้นกินผัก โอเคมันบ่ ไป น่ากินอยู่ได้อละพิน ซื้อปะ ไว้กินมื้ออื่น
ไม่กินนะ
แล้วมึงกินแกลดแด้บ่ได้แต่ว่ากูอยากว่ะ
เอาอะ
99นึงเนี้
เออเอาสิ ดูเอา
ไม่เอามันกินในจำนวนหารมึงไม่กินก็นั่นไม่เอา
แต่ไอ้ขวัญมันกินอยู่ไอ้ขวัญมันก็กิน
เอาไว้กินหลังจากกินขนมเสร็จน่ะ เออกินอันย่างเสร็จมันก็เอาที่ไม่มีโทรไอ้ไม่เอาแกะแด้ก็ได้เดี๋ยวเดินดูก่อน เพราะว่าแม่พี่มันกินแกะแด้บ่ได้ทุกอย่างหารเดี๋ยวก่อน เอาที่ไม่มีแกะแด้ดิ
เอานั่นอ่ะ
เอากินบ่ได้สันก็เอาพวกนั้นเอาพวกนั้นมาแต่
ตอนนี้หนูจะไม่กินของพวกนี้เท่าไหร่แล้ว
งั้นไม่เดี๋ยวกูก็จะอ้วนไป
ไม่ใช่เกี่ยวอ้วนหนูไอ้ กลางคืนน่ะมันทำเหตุหนู
แม่แล้วมึงกินแล้วมึงอีขี้แตกบ่ได้กินดอกพี่น้อง มา สรุปบ่ได้กิน เอาคือสิถือแท้เธอ
อะไร
อ๋อ ขวดละ7กูละดีใจเมิด บ่แม่นตัวนี้ กาแฟร้านนี้ถูกไหมวันนั้นไปซื้อกับป้ามันตั้ง79นู้น มันให้เราซื้อบัตรนี่เด้
ซูนัมเบอร์
เออ เพราะว่าวันนั้นไปซื้อที่อีก้าข้างบ้านแกมัน79อ่ะ เออไปไม่เป็นไรช่างมันเถอะ มีแต่ซุ่มเฮาตีนี่คือเขามามันคือมิดจิลีอยู่ โอ้ยหนาวแท้ฮึ ลดราคาเหรอพิน บ่ลดบ่ต้องไป หาอันลด อุ้ยเนื้องามงาม
มีเปล่า
เอาเนื้อไปต้มกัญชาพิน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะ
มีเปล่า
เนื้อ บ่เหลว่าท่านหาเนาะกำลังเบิ่งอยู่นี่ฮอตมาเนาะ หนาว มันเปิดใส่ของแช่แข็งยิ่งหนาวเลย มีบ่เธอ
เอาแบบไหนล่ะ คือจะเดินตามหนูมา
พวกแกกินอะไรพวกแกก็หยิบสิ นี่เอานี้บออันไปต้มน้ำซุปแล้วก็ได้ด้วยนี่เนื้อติดมันเนี่ย
เอานี่เหรอ
เอากระดูกมันต้มน้ำซุปไง เอาของฉันกินมันไม่มีตับฉันจะได้กินโอ้นี่เด้พินมีอยู่ ค่อยกินได้ ค่อยกินตับ พินมีอยู่อ่ะ คือสิบ่ให้กินน้ำสันดอกที่ตับนะ นั่นแหละเอานั่นแหละมันจะได้อันต้มน้ำซุป พร้อม เอายังอีก
แค่นั้นพอไหม
พอ อุ้ยกระดูกอ่อนงามงามสู กูบ่มีหม่องใส่ว่ะกูไปร้านไทยมาเมื่อวานนี้
เออเอาไว้
เสียดายว่ะกระดูกอ่อนนั่นเอาไปหั่นหั่นหั่นแบบแพ็ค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 กระดูกอ่อนงามแฮง
กูจะ เออ จะเอาแพ็คไหม
อืม พินเอาไปทำแหนมไหม
แหนมกระดูกหมูเหรอ
เออ ทำไว้กินเราสองคนเนี่ย เอาบ่ เดี๋ยวกูค่อยจะให้ มึงบ่เอาบ่อันไส้นะ
บอไส้แพงกว่าร้านนี้ก็ นี่ไอ้
หนังนั่นหนังนั่น
ไม่เอา
หนังมีแผ่นเดียวซ้ำ
เพราะว่า
เอ้ยมึงเหยียบร้าน
เนี่ยไอ้บีมันชอบกินอัน แคบหมูเนี่ยมันซื้ออย่างนี้ไปทอด
โอ้ยมึงบอกไผ มึงอย่าบอกเรื่องอีบีกูกินข้าวบ่อิ่ม
นะเดี๋ยวนี้เขามีเนื้อเอ็นอย่างนี้ให้ขายแล้วเหรอ
พินไปเบิ่งเนื้อเศษพิน เหรอ
ฮะ
เอาแม่39ต่อโล
หมูเอ็น
ไป เอาไปต้มมันกัญชาตุ๋นกัญชาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เอาหารกันเฮาไป
มันก็เอามักมัน
เอาอันเอ็นมันหาบ่ได้เด้อนี่ เอาไปเฮ็ดมื้อแลงโลดพิน
เป็นมันทอด
เฮ็ดแล้วก็ เฮ็ดแล้วแบ่งกันไป เฮ็ดแล้วแบ่งกันไป เอาผงกัญชานั่นใส่มื้อแลงนี่ เดี๋ยวไปทำกับข้าวเสร็จแล้วมึงค่อยไปส่งป้าเด้อ
อันนี้มันอันนี้
เอาอีกสองอันเพราะว่าอันผงกัญชามันเข้มข้นอยู่
ค่อยกลับตอนนั้นหนูไปรับพี่อ้อยแล้ว
เออ โว้ยเพิ่นสิหาให้กูมาเป็นหมู่นำเด้นี่กูว่า ให้กูมาเป็นเพื่อนรับพี่อ้อยด้วยหรือเปล่า ไปงานจัดไป
ไป
ไม่จะไปตุนไม่ทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ
โอ้เยอะเลย
จ่ายก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยหารให้
เยอะมาก
เลอะมันก็ไม่แพงหรอกมัน39นึงไอหมูติดเมนติดเม่น <laughs> ไปแล้วพี่ หมูติดมันไม่ใช่หมูติดเหม็น มาส่งไอ้อ้อยแล้วก็สิได้เวลาไปอ้อยมันก็สิเอาปานมาเป็นหมูน้ำอีกแล้ว เอาอะไรเพิ่มอีกไหม
ว่าจะดูช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ
เออดูช็อกโกแลตหน่อย ไปพูนไปพูนพูนเห็นมั้พูนมุมพูน
เออพอดีแม่ไม่ได้เอาบัตรมา
เห็ดไม่ต้อง เห็ดไม่ต้องเนาะ2 for 20
บัตร ATM แม่ไม่ได้เอามา
เห็ดเอาของกูเห็ดออรินจิไม่ต้องเอาแล้วกันนะ
แม่ลืม
พอ อย่าโลภพอโลภแล้วก็เหลือ
ไม่หมายความว่าตังค์
อ๋อ
อ๋อ แต่ป้ามีเงินสดอยู่ถ้าไม่พอก็เงินป้าจ่ายเพิ่ม ช็อกโกแลตก่อน หาได้ส่งให้พี่ปอน แต่ว่าปอนมันบ่เอา แต่ว่าเบิ่งก่อน หามีแปลกๆ
ล็อก ช็อกโกแลตนี่ ล็อกเนี่ย
ทำไมมันน้อยแท้มึง มันแม่นเหรอ
ตรงนู้นไม่มีแล้ว แค่นั้นแหละ
น้อยแท้ มันไม่มีแปลกๆ เนาะ นี่มันบอกอันนี้อร่อย เนี่ย
น่ะ เห็นปะ หนูซื้อไอ้ตอนนั้นน่ะ
ทีนาพิน มันมาทีนาพินน่ะเป็นคนเลือกว่าซั่น
ที่ซื้อนะ
หนูไปรอที่รถนะ
เออ ไปเลย ไปเลย
เนี่ย แต่อันนี้มันเป็นกะละแม
ดูอีกซิ เผื่อว่ามีอันที่แบบพิเศษกว่านี้ เพราะว่ามันให้เราสั่งของ Shopee ให้แล้วไง แต่ว่าเผื่อมันมีพิเศษ
มีไหม โน่น โน่น โน่น
เผื่อมันมีแบบ เดี๋ยวก่อน ที่มันใส่เหล้ากูซื้อมาจากเรือแล้ว แต่ว่าอันนั้นของไอ้ต้น แต่รอบที่แล้วเราก็อันนี้ไปเนาะ ปอนว่าไม่อร่อย อันที่ใส่นมที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยแซ่บมันว่า แต่ถ้าส่งไปอีห่ากะเทยบ่ให้อ้ายเด้ อีห่ากะเทยก็จะเอาอยู่ผู้เดียว อุ้ย อันนี้ก็ถืกแท้สู 49 หนึ่ง บ่ต้องส่งกล่อง โอ้ย มันสิละลายว่ะ กว่าสิไปอยู่นำเขาอีก ต้องซื้ออันที่มันแข็ง
ที่มันเก็บ
มันจะมีแบบที่มันใส่เหล้าอ่ะ
ไม่มีแล้ว
มันไม่ใช่เทศกาลเนาะ
เออ
มันไม่ใช่เทศกาล ถ้าเทศกาลมันจะมีอยู่ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดิพิน ฝั่งนี้ก็มีแต่ลูกอม เอาแค่นั้นแหละสัน ไป จ่าย ไป จ่ายเงินก่อน บ่พอแม่น้อยสิได้เอาเงินจ่ายเพิ่ม